อะไรเนี่ยโอ้โห
ทำแล้วค่ะ
ฮะอันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ที่ทำแล้ว
อันนี้ทำไปแล้วนี่ปึกนี้ทำไปแล้วอันนี้ เหลือเท่านี้
ห้าสิบหกใช่ไหมจ๊ะ
อือหื
โอ้โห
อ
สีสันยั่วน้ำลายมากเลย นี่นะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
อันนี้ยำวุ้นเส้นหมูยอปลาหมึก
มีไหมครับพี่ โอเค
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะพามาดูนี่เลย เอ่อเขาเรียกอะไรนะส้มตำฟู้ดทรัคนะ
ทั้งตำทั้งยำเลยเหรอครับ
อยู่อยู่บนรถเลยนี่นะตำยำ อะไรนะไหไหแตก นี่นี่ป้ายตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราสักครู่
นี่
อะไรนะครับ
แอดพัทยาหนึ่งนะ
ต่างชาติ
นี่นะ
<laughs> นี่นะฝรั่งยังกินนะ
ส้มตำค่ะ อาหาร ไปไกลแล้วค่ะระดับโลกแล้ว
ส้มตำไปทั่วโลกแล้วโอ้ยนั่นบินเหรอ บินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกเลยปลาร้ายำวุ้นเส้นหมูยอพี่ได้ช้อนยังอ่ะพี่
ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอลงครกหน่อยนะ <laughs> นี่สวัสดีแม่ค้าก่อนนะ
ค่ะเจ๊ไก่ค่ะ
อ่าชื่ออะไรนะ
เจ๊ไก่
เจ๊ไก่เจ๊ไก่นะ
เจ๊ไก่นะครับ
เจ๊ไก่ไฮแตก
เจ๊ไก่ไหแตกนะ ไม่ใช่ไก่จ๋านะ
จ๋าก็ได้ค่ะ
จ๋าก็ได้นะไก่จ๋า <laughs> ขายทุกวันไหมครับ
ขาย เกือบทุกวันเลยค่ะ
อ่าทำไมถึงว่าเกือบทุกวัน
วันอังคาร
ตำหอยแครงนะ
อันนี้เป็น
นี่ได้ยินว่าแซลมอนเหลืออีกสี่ชุดนะ
เครื่องปรุงนะ
ตำแซลมอนก็มีค่ะตำยำเหลาจ้ะได้หมด
ตำยำเหลาได้หมดนะครับ
จ้ะ ชอบแบบไหนบอกได้จ้ะเผ็ดไม่เผ็ดใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าได้หมดเลยจ้ะ
อืมอยู่ใต้ลมมีหอมปลาร้า
ตรงขนาดนี้ตำหอยแครง
อันนี้อันนี้เป็นตำอะไรนะ
ตำหอยแครง
ตำหอยแครงนะครับ
หอยตัวใหญ่ๆอ้วน
ในหอยตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่นะแบบ เอามายั่วๆนะ
แซ่บ สั่งได้ค่ะความเผ็ด
บอกบอกระดับความเผ็ดได้นะครับ
ได้ค่ะเม็ดหนึ่งสองเม็ดหรือไม่ใส่เลยติดครกก็เผ็ดค่ะ
นี่นะติดครกก็เผ็ดนะครับ
อ๋อตั้งแต่ความเผ็ดระดับอนุบาลนะไปหามัธยม
นี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนบัตรคิวเขาก่อนนี่นะอะไรเนี่ยโอ้โห
ทำแล้วค่ะ
ฮะอันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ที่ทำแล้ว
อันนี้ทำไปแล้วนี่ปึกนี้ทำไปแล้วอันนี้
ยัง
เหลือเท่านี้ <laughs> นะ อันนี้คือที่เห็นเมื่อกี้คือบัตรคิวนะ
จะจะปิดรับออเดอร์แล้วเพราะว่าจะของจะหมดแล้วนะคะ
จะปิดรับออเดอร์แล้ว
ของจะหมดแล้วนะครับ
<laughs> นี่เกือบมาไม่ทันนะ
ก็พิกัดนะอยู่ที่สตรีทฟู้ด หาดจอมเทียนนะครับ
อ่าฮะพัทยานะ
ก็ร้านนี้เริ่มอ่าสี่โมงเหมือนกัน
อ่า
ประมาณ
ห้าโมงครึ่งค่ะ
ห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งนะครับ
แดดร่มลมตกนะคะ
แดดร่มลมตกก็
ตอนนี้แดดมากแดดจ้ามากก็ตำไม่ไหว
มา ตามไม่ไหว
น่าจะห้าโมงครึ่งนู่นแหละถึงจะได้ตำ
นี่น้ำปลาร้าหอมมาก
นะนะพี่ขอลงครกด้วยพี่
ลงเลยลงเลยนี่ นี่เกาะคนละมุมเลยนะมากับน้องชายอีกแล้วเหมือนเดิมนะ
อันนี้ตำปูปลาร้า
อันนี้เป็นปูปลาร้า
ปูปลาร้านี่
น้องอันนี้ลูกค้าใส่จานหรือใส่กล่อง
ทำไมรถโยก
อ๋อลิ้นชักไออะไรนะ
จานค่ะ
ตัวเคาน์เตอร์เป็นลิ้นชัก
ใช่ค่ะ
<laughs> มันเลื่อนปิดได้ อย่าดันเยอะเดี๋ยวแม่ค้าหงายท้อง
อ๋อ
แม่ค้าไงหลัง
<laughs> นี่นะ
ชื่ออะไรนะแม่ค้าชื่ออะไรนะ
เจ๊ไก่ค่ะเจ๊ไก่ไหแตกจ้ะซอยเขาตะโลนะคะ
เจ๊ไก่ เจ๊ไข่ ฮะ
ซอยเขาตะโลจ้ะ
คืออะไรวะนี่
ซอยเขาตะโล
ซอยเขาตะโล
ร้านใหญ่จะอยู่ที่ซอยเขาตะโลนะคะ
อ๋อ
นี่
อ๋อซอยเขาตะโลนะ
จ้ะหน้าร้านมีหน้าร้านนะคะส้มตำไหแตกจ้ะ
อ๋อมีหน้าร้านด้วย
อ่าร้านส้มตำไหแตกนะครับ
อ๋อ มีเพจไหมมีเพจไหม
มีค่ะมีเพจค่ะ
เข้าไปติดตาม
ส้มตำเจ๊ไก่ไหแตกจ้ะ
ส้มตำเจ๊ไก่ไหแตกนะครับนี่
เพจ
โอ้ยเดี๋ยวดูแบบนี้ใกล้ๆไม่ยอมให้ดูเลย
ที่ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ
นี่นะครับ
หนีแล้ว
อันนี้นะคะมาเลยจ้ะ
นี่ขอดูหน่อย
นี่นะ
เป็นปูปลาร้าค่ะ
นี่โอ้โหน่ากินน่ากิน
อืมไปนะ
หมูยออันนี้เป็นหมูยอ หมูยอมาจากท่าบ่อหนองคายเลยค่ะ
นี่
อย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
นี่นะมา หมูหมูยอนี่สั่งตรงมาจากหนองคาย
ใช่ค่ะ
นะ
แม่ค้าเป็นคนหนองคายเหรอครับ
ขอนแก่นค่ะ
คนขอนแก่นนะ
ขอนแก่นนะ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
<laughs>
<laughs> มีร้องเพลงด้วย ทำยำอารมณ์ดีมันจะอร่อยนะ
ต้องค่ะแม่ค้าต้องอารมณ์ดีจ้ะอย่าอารมณ์เหวี่ยงใส่ลูกค้าไม่ดี
อันนี้แบบไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าจ้ะอันนี้
นี่เรามาครกนี้นะที่นี่นะ อันนี้เป็นยำเหรอครับ
ยำวุ้นเส้น
นี่นะผมต่อแขนก่อนนะ
ต่อแขน
นี่นะไปไม่ถึง
นี่
มะนาวสดเลยค่ะ
นี่นะจะใกล้จะไกลนะปักหลัก Channel เราไม่ย่อท้อนะ เรื่องลงครกนะ
นี่
ลูกค้าใส่วุ้นเส้นกับหมูยอ
เสร็จเสร็จครกนี้แล้วก็จะมาเป็น ครกน้ำปลาร้าต่อใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับ <laughs> แม่ค้ารู้ว่าเริ่มเมื่อย
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะอันนี้ยำในครกตำในครกจบที่เดียวนะ ใช่ไหมครับ
เจ็ดค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
นี่นะยืนใกล้ไหปลาร้านี่หอมน้ำลายแตกเลยนะ
นี่นะมีมีทั้งสุกสุกสดสะดุ้งนะครับ
กินสุกกินดิบ แจ้งพี่ไก่ได้เลยนะพี่ไก่ไหแตกนะ
ห้าสิบหกอยู่ไหมคะ
คิวที่เท่าไหร่ครับพี่ห้าสิบหกใช่ไหมจ๊ะ
อือหือ
โอ้ ย สีสันยั่วน้ำลายมากเลย
เข้าได้ไหมจ๊ะ
อืม
เหมือนธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดา
ฮะ
เหมือนธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะเจ๊ไก่ว่านะ
นี่
รสชาติ
รสชาตินะครับ
รสชาติแบบว่า
นี่นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
อันนี้ยำวุ้นเส้นหมูยอปลาหมึก
ของพี่คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
น้องรับหน่อยค่ะ
หกสิบนะจ๊ะพี่ตอนนี้ห้าสิบหกแล้วนะจ๊ะ
นี่นะครับอื้อหือ
พี่จ๋าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
น่าทานเลยนะ มามาต่อต่อบินต่อมาบินต่อมา
อันนี้ยำแซลมอนปลาร้านะคะ
แซลมอนปลาร้านะครับ
ขอปลาแซลมอนหน่อยจ้า
ได้จ้ะพี่จ๋าได้จ้ะ ได้จ้ะ
น้องบอกเดี๋ยวขอไปจับในทะเลก่อนนะ
คิวที่ห้าสิบหกนะจ๊ะพี่ขออนุญาตขอบัตรคิวค่ะ
นะยำแจกบัตรคิวนะ
แซลมอนนอร์เวย์นะครับแซลมอนจากนอร์เวย์เลย
แซลมอนจากนอร์เวย์เลยนะครับ
แซลมอนนอร์เวย์
เอาเรือมาส่งกันตรงนี้เลยนะ
อันนี้ลูกค้าใส่กล่อง
ถือไปได้ไหมครับพี่
บ้านนะโชคดี ให้กันค่ะ
นี่เป็นอันนี้เป็นยำหรือตำครับเนี่ย
ยำค่ะ
เป็นยำนะครับ
ยำแซลมอนนะครับ
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนนอร์เวย์เราใช้ตัวผู้เลยนะยำ
ใช้อะไรนะ
ใช้ตัวผู้เลยครับ
พี่เขาบอกว่าอะไร
นี่ใช้ ใช้ตัวผู้ใช้ตัวผู้
ใช้แซลมอนตัวผู้
นะครับ
คุณก็แข็งแรงใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวไงครับตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้มันจะเนื้อดีกว่า
อ๋อมันแข็งแรงเนาะ
ตัวเมียมันมันเยอะครับ
อ๋อต้องเป็นแซลมอนตัวผู้เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
นี่คัดสรรคุณภาพนะทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งแซลมอนตัวผู้ตัวเมียนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
นี่แซลมอน้ลงไปแล้วนะ
ยให้จุกๆเลยนะนี่นะ
ตัวเมียมันมันเยอะแล้วก็กลิ่นคาวมันแรง
อ๋อ
ตัวผู้ที่กลิ่นคาวไม่แรง
นี่โอ้ยน่ากินมากเลยแซลมอน
มันมันก็ไม่เยอะมันน้อยตัวผู้แข็งแรง
น้ำปลาร้าหอมจริงๆอยู่ใต้ลมนี่ได้จะกินปลาร้า
อันนี้ให้ดูก่อนจ้ะ
นี่นะครับอือ
ไหนดูใกล้ๆ
ยำแซลมอน
หือ
ขอมั่งขอมั่ง นี่
อือหือนี่นะเอามายั่วมายั่ว
อันนี้คิวที่เท่าไหร่ครับป้า
อ่าคิวที่ห้าสิบเจ็ดนะลูก
คิวที่ห้าสิบเจ็ดอยู่ไหมจ๊ะ
แล้วก็มี ยำหอยแครงใส่หมูยอ
คิวที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ยำหอยแครงใส่หมูยอคิวห้าสิบเจ็ดใส่ปลาร้าไหมคะ ใส่นะคะโอเค
ของพี่สองรายการนะจ๊ะ
เป็นไร เดี๋ยวต่อเลยต่อด้วยอะไรครับพี่ไก่
อ่ายำหอยแครงใส่หมูยอจ้ะใส่ปลาร้าเหมือนเดิม
หอยแครง ใส่หมูยอ
จ้ะ
ใส่ปลาร้านะ
มัน มันจะไปคิวเท่าไหร่ มีอยู่ทางนี้ครับ
ได้ครับหยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยครับ หมูยอใส่หอยแครงนะปลาร้านะครับพวกนี้
เนี่ยปักหลักมาแล้วนะ กระเพราไผ่ยังไม่มาไงปักหลักมาก่อน
หนุ่มเมืองชลก็มาแล้ว
<laughs> แม่ค้างง
ไม่ได้งงพูดอะไรกันวะ
หกสิบเอ็ดรอสักครู่นะจ๊ะพี่ จ้าตอนนี้อยู่ที่คิวที่ห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะ ห้าสิบแปดครับพี่
เนี่ยแม่ค้าแอบสวยอยู่เนี่ยเข้ากล้องแล้วแอบสวยอยู่นะ
นี่
ของพี่ห้าสิบเท่าไหร่คะ
นะแม่ค้าเข้ากล้องแล้วแอบ
ห้าสิบ
ไอ้
สวยอยู่
เจ็ดนะ
นะ
<laughs> ยิ้ม เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ขอบคุณจ้า
เข้ากล้องแล้วสวยมากเลย
นะจ๊ะ
นี่คิวที่เท่าไหร่ดูก่อนนะคะ
นี่
ขา ตอนนี้อยู่ที่คิว
นี่
นี่นะครับ
ห้าสิบเจ็ดครับพี่
อือหือนี่นะแบบ น่าทานน่าทานนะ
ได้ค่ะ
อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยด้วยแซ่บเลยนะ
อร่อยแซ่บด้วย
นะคะ
รับรับรับส่งให้ลูกค้าหน่อย
เอาอะไรจ๊ะพี่
เอาลูกอ่ะ
ของหมดจะลุง
อ่าตำกุ้งสดแล้วก็ ยำทะเลไหแตกใส่กรอก
นี่เดี๋ยวมาดูยำทะเลไหแตก
ในยำทะเลไหแตกนะเป็นยังไงนะ
เป็นยังไง <laughs> อ่ายำทะเลไหแตกเป็นยังไง
ขอปูม้าไหมคะห้าสิบเจ็ดนะคะ
จ้า
เดี๋ยวมาดูยำทะเลไหแตกนะ
จ้า
ยำแซ่บๆครับ
ใส่กล่องก็ใส่จานจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า น้องเพียนขอบัตรคิวหน่อยจ้าเฟิร์น
ปูม้าครับ ปูม้าไต่ขึ้นมาจากทะเลสดๆเลย
จ้า
นี่ปูม้าก็เพิ่งขึ้นมาจากทะเลนะ
จ้า
พูดอะไรก็เชื่อหมดครับเพราะอยู่ใกล้ทะเลนะ
อันนี้ยกเว้นไหลบัวหมดค่ะนอกนั้นมีครบค่ะ
อันนี้เป็นยำทะเลไหแตก
ใช่ค่ะยำทะเลไหแตก
ขออนุญาตค่ะค่าของหนึ่งร้อยห้าสิบจ้าแล้วก็ร้อยหกสิบจ้า
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
เมนูยำทะเลไหแตกสามร้อยจ้ะ
สามร้อยนะเดี๋ยวมาดูว่าจุกแค่ไหน
นี่ครกนี้ครกนี้สามร้อย นี่ทะเลไหแตกนะ
เงินทอนสิบบาทจ้ะพี่ขอบพระคุณค่ะ
ลูกค้าเอาบัตรคิวหรือยังคะ ถ้าลูกค้าเดินเที่ยวได้
เดี๋ยวมาเอาได้ไหมอ่ะ
หกสิบแปดรอสักครู่นะจ๊ะพี่
ลูกค้าใส่จานหรือใส่กล่องคะ ใส่จานนะคะ
หนูกำลังมุนลุกเลย น้องปิดที่เจ็ดสิบเอ็ดก่อนนะจ๊ะ
ยำทะเลไหแตกมีมีมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
ปิดรับคิวที่เจ็ดสิบเอ็ดนะจ๊ะคิวสุดท้ายคิวเจ็ดสิบเอ็ดจ้า
อ่ามีปูม้าค่ะหอยแครงหอยนางรมปลาหมึก
ของหมดจ้ะพี่จ๋าของหมดจ้า
โหหลายอย่างเลย
ปิดรับคิวที่เจ็ดสิบเอ็ดนะจ๊ะ
อืม
นี่นะมีมีอะไรบ้างครับในในครก
ขออนุญาตปิดรับคิวที่เจ็ดสิบเอ็ดนะจ๊ะ
กุ้งสดหอยแครงหอยนางรมปูม้า
กุ้ง
ปลาหมึกจ้ะ
อ่านะตามนี้เลย <laughs> ไม่ทันฟังไม่ทัน
ต้องไปฟังแม่ค้าเอาเองนะ
<laughs> นี่นะอันนี้เท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยจ้ะ
สามร้อย
นี่นะ
กล่องหนึ่งพันนะคะเนี่ย
ฮะ
กล่องหนึ่งพันซีซี
กล่องหนึ่งพันซีซีนะ
ใช่ไหม
มิลลิลิตรค่ะ
มิลลิลิตร
มีเลย
หนึ่งกิโลนะ
<laughs> หนึ่งกิโลอ๋อ
หนึ่งกิโลนี่เดี๋ยวดูดีนี่โอ้ย
จ้ะ
นี่นะครับ
ยำค่ะ
นี่นะโอ้โหยำน่าทานมาก
นี่ยำทะเลไหแตกค่ะ
ยำทะเลไหแตกนะครับ
อันนี้อันนี้เรียกเหลาใช่ไหมเพราะไม่มีไม่
ยำค่ะ
คิวเท่าไหร่
ยำ
อันนี้คือยำใส่ปลาร้า
ยำเสร็จปลาร้าใช่ไหม
ค่ะถ้าเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นน้ำส้มตำ
อ๋อ
อ๋อ
ต่อไปเป็นตำกุ้งสด
นี่คิวเท่าไหร่คะนะที่เสร็จแล้ว
คิวนี้ ออเดอร์นี้ค่ะ ตำกุ้งสดตำปูดำไม่ปลา
แนะนำแนะนำเมนูหน่อย
คิวที่ห้าสิบเก้า
แนะนำเมนูของร้านหน่อย signature ของร้านคืออะไรเออ
ฝากร้านแล้วก็เบอร์โทร อะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูนะให้น้องชื่ออะไรครับเดี๋ยวก่อน
ชื่อแอนค่ะ
แอนนะ
ใช่ค่ะ
น้องแอนไหแตกจ้า
นี่เดี๋ยวมาดู ให้น้องแอนแนะนำเมนูนะครับ
จ้า สำหรับ signature ของที่ร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตำซุปตำรวมซุปเปอร์ไหแตกค่ะ แล้วก็เรา
ตำรวมซุปเปอร์ไหแตกราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะพี่ ราคา สามร้อย บาทค่ะ
อ่าฮะ
ราคา สามร้อย บาทนี้จะมีในส่วนของหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมปลาหมึก และก็จะเป็นในส่วนของตีนไก่ด้วยนะจ๊ะพี่
อ่าฮะ
แล้วก็ signature สำคัญของที่ร้านอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเหลารวมซุปเปอร์ไหแตกค่ะพี่
อ่าฮะ
เหลารวมซุปเปอร์ไหแตกนี้จะแตกต่างกับเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้จะไม่ใส่เส้นมะละกอค่ะพี่ ราคา สามร้อย บาทเหมือนกันค่ะ ของทะเลจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะพี่
โอเค
แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ทานแล้วติดใจนะคะ วันนี้ฝากนิดนึงค่ะ ตามไปที่ร้านของเราได้นะคะ ร้านของเราค่ะอยู่ซอยเขาตะโลค่ะ ข้ามทางรถไฟไปค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะลูกค้า ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ลูกค้าสามารถสำรองจองโต๊ะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ค่ะพี่
แล้วตอนเย็นเจอที่นี่
ใช่ค่ะ ตอนเย็น ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้ามาเจอได้ที่นี่เลยค่ะ หาดจอมเทียนนะคะ ใช่ค่ะ เจอตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง
นี่
สี่ทุ่มค่ะพี่
มาดูกุ้งนะโอ้โหกุ้งเต็มกล่องเลยอะฮะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ตัวใหญ่มากนะ
เราใช้ของสดทุกวันค่ะ
นี่ใช้ของสดทุกวันนะครับทะเลอยู่ตรงนี้นะ
จ้า
อ่าโอเคครับ
ได้ฟิลทะเลเลยของทะเลแล้วก็ทะเล
อ่านะกินกินยำทะเลดูวิวสวยๆนะ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ
ยังผมยังไม่ไปผมยังไม่ไป
ผม <laughs> นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเมนูนะ
สวัสดีครับ
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายเมนูสุดท้ายเป็นเมนูอะไรครับ เจ๊ไก่
ขนมจีนห่อละสิบบาทจ้ะพี่
อ่า